Overland เป็นเกมแนว Survival Tactical Turn Based ที่มีธีมของเรื่องเป็น Post Apocalypse ที่ผู้เล่นจะได้ควบคุมตัวละครผู้รอดชีวิตให้เอาตัวรอดไปจากเมืองที่มี monster แพร่กระจายไปให้ได้ ทีนี้พอตัวเกมมันมีคำว่า Survival อยู่ด้วยนะครับ อะไรมันก็จะดูตึงเครียดขึ้นมาเลย เพราะอย่างที่คุณผู้ชมทราบนะครับว่าเกมแนววางแผนวางแท็กติก ใช้ความคิดนั้นมีอยู่หลากหลายประเภทแยกย่อยลงไปอีก ซึ่ง Overland ก็มี character เป็นของตัวเอง ด้วยระบบเกมที่ผมเอามาเล่าเป็นภาพรวมให้คุณผู้ชมได้รู้จักเกมนี้กันดังนี้เลยครับ ในการเล่นแต่ละรอบเราจะมีตัวละครในฉากเริ่มไม่เหมือนกัน ทั้งความสามารถและก็ทรัพยากรที่ตัวละครนั้นๆมี เช่นบางคนมีเป้มาตั้งแต่เริ่มก็จะทำให้เราพกของได้เพิ่มขึ้น ตัวละครบางคนสามารถสตาร์ทรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจ หรือว่าตัวละครบางคนก็มาพร้อมกับอาวุธป้องกันตัวตั้งแต่เริ่มกันเลยทีเดียว นั่นทำให้การเล่นแต่ละรอบมีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เหมือนกัน รวมไปถึงแผนที่ก็จะแตกต่างกันแบบ random อีกด้วย ทีนี้เป้าหมายในการเล่นก็เพื่อเอาตัวรอดและออกเดินทางไปให้ถึงอีกฟากหนึ่งของอเมริกาให้ได้ครับ ฉะนั้นเงื่อนไขแรกของการผ่านไปก็คือรถ รถจะเป็นพาหนะที่สำคัญมากๆในการหลบหนีออกจากแผนที่นั้นๆ และแน่นอนว่าพอมันเป็นเกมที่ต้องเอาตัวรอด การบริหารจัดการทรัพยากรที่มีจำกัดจึงเป็นองค์ประกอบสำคัญในการเล่นเกมเกมนี้ โดยทรัพยากรที่จำเป็นที่สุดก็คือน้ำมัน การหาน้ำมันจึงเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะยิ่งไปไกล น้ำมันก็จะต้องใช้เยอะตามไปด้วย ตัวเกมได้ออกแบบวิธีการเล่นให้เราต้องเลือกและตัดสินใจนะครับทั้งในฉากปกติแล้วก็ในฉากแผนที่ โดยเฉพาะฉากแผนที่จะเป็นตัวกำหนดเส้นทางว่าเราจะแวะเข้าไปใน location ย่อยๆ อันไหนดี จะเลือกไปในที่ที่มีโอกาสเจอน้ำมัน เจอทรัพยากรอื่นๆ เจอรถคันใหม่หรือว่าแม้แต่เพื่อนร่วมทางคนใหม่ ซึ่งก็ต้องบอกว่าคนยิ่งเยอะก็ยิ่งดีนะครับ เพราะเราจะมีตัวละครให้ควบคุมได้เยอะเลย การทำ activity ต่างๆใน map ย่อยก็จะได้ช่วยกันทว่าสุดท้ายแล้วนะครับผู้เล่นจะต้องเป็นคนเลือกเองครับว่าจะไปยังสถานที่แห่งไหน ซึ่งถ้าเลือกไปตรงนั้นแล้วตัวเลือกอีกอันก็จะไปไม่ได้แล้วนะ อันนี้ก็ต้องคอยระวังเอาไว้ด้วยแล้วก็ต้องคิดให้ดีๆนะครับ มาพูดถึงทรัพยากรอื่นๆกันบ้างนะครับ ภายในฉากปกติที่เราจะต้องเอาตัวรอดและสำรวจหาของต่างๆ สิ่งที่ผู้เล่นจะได้เจอเอาเท่าที่ผมเล่นก็จะมีพวกอาวุธได้แก่กิ่งไม้ แท่งเหล็ก ขวดแก้ว ซึ่งของเหล่านี้สามารถเอาไว้จัดการศัตรูได้หมด และมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไป เช่นแท่งเหล็กจะใช้ได้นานมากๆ เอาง่ายๆว่าไอเทมชนิดนี้ผมใช้ตีมอนไปหลายตัวก็ยังไม่พังเลยเลยครับ ในทางกลับกันกิ่งไม้จะเปราะบางกว่า ซึ่งตีมอนได้แค่ 2 ครั้งก็พังแล้วแหละครับทว่าข้อดีของกิ่งไม้ก็คือสามารถจุดไฟได้ถ้าเรามีไฟแช็ก กิ่งไม้จะโหดมากๆ เพราะมันใช้เผา monster ได้เลย รวมทั้งยังให้ผลเรื่องของ Burning Effect ที่พื้นด้วย คือถ้ามี monster มาเหยียบตรงนั้น พวกมันก็อาจจะตายได้เลยนั่นเอง แต่ว่าสุดท้ายก็คือขวดที่เราสามารถเอาปาใส่มอนที่อยู่ระยะไกลได้ ไม่ต้องเสี่ยงที่จะโดนโจมตีกลับนั่นเอง ฉะนั้นคุณผู้ชมจะเห็นว่าแค่อาวุธในการเอาตัวรอดก็มีรายละเอียดในการเลือกเล่นแล้วละครับ ยังไม่รวมโล่แผ่นไม้ที่เอาไว้ป้องกันตัว flare stick ที่เอาไว้เข้าไปในที่มืดเพื่อสำรวจหาของ เพราะเกมจะมีช่วงเวลาด้วยนะครับ การเข้าไปในที่มืดโดยที่ไม่รู้ว่ามีศัตรูตรงนั้นหรือเปล่าคงจะเป็นเรื่องที่เสี่ยงมากๆ หรือว่าจะเป็นไอเทมกล่องยาเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของตัวละคร ไอเทมเครื่องมือที่เอาไว้ซ่อมแซมรถที่เสียหายเพราะรถที่ไฟลุก มันก็จะพังและระเบิดไปเลยแบบนี้ได้นั่นเอง นอกจากนั้นการที่เราไม่ได้เลือกแผนที่ที่มีน้ำมัน มันก็ใช่ว่าจะหาทรัพยากรอันนี้ไม่ได้นะครับ ยกตัวอย่างการหาน้ำมันอาจจะทำได้จากการดูดจากเครื่องปั่นไฟก็เป็นอีกทางเลือกให้เราได้เหมือนกัน มาพูดถึงอุปสรรคในเกมกันบ้างนะครับ เรื่องแรกก็คือตัวเกมที่เป็น Turn Based การควบคุมในแต่ละรอบก็จะมีจำนวน action ที่จำกัด และถึงแม้คำสั่ง undo หรือว่ายกเลิกการกระทำบางอย่างนั้นสามารถทำได้ก็จริง แต่ว่าคำสั่งนี้ก็ใช้ไม่ได้ในสถานการณ์ที่คับขัน เช่นในช่วงที่ monster ประชิดตัวเข้ามา อุปสรรคที่ 2 ก็คงจะไม่พ้นพวก monster ต่างๆนะครับ โดยเท่าที่ผมเล่นในช่วงแรกจะเจอแค่ 2 แบบนะ นั่นก็คือมอนตัวเล็กที่โจมตีครั้งเดียวตายกับ monster ตัวใหญ่ที่ต้องตี 2 ครั้ง ส่งผลให้การประชิดตัวเจ้านี่คงจะไม่ใช่ทางเลือกแรกๆ เว้นแต่สถานการณ์มันจะบังคับนะครับ นอกจากนั้นการขับขี่รถยนต์เพื่อออกจากแผนที่ เราก็ต้องระวังเส้นทางด้วยว่ามีพวกสิ่งกีดขวางด้วยหรือเปล่า เพราะว่าถ้าขับไปชนเข้ารถของเราก็จะเสียหาย ปัญหาเรื่องรถก็จะมากวนใจเราได้อีก ยังไงก็ตามนะครับ รถก็จะมีข้อดีเวลาเราเผชิญหน้ากับ monster ตัวเล็กๆ เพราะมันสามารถขับทับพวกมันไปได้เลยนั่นเอง ระบบการเล่นเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมที่สนใจอยากหา Overland มาเล่นตัวเกมก็ลงให้กับเครื่องเล่นแทบทุกชนิดเลยนะครับ ทั้ง PC iOS macOS Nintendo Switch PlayStation และ Xbox One ถนัดเครื่องไหนก็เอาที่สะดวกได้เลยครับทีนี้ในช่วงท้ายวิดีโอผมมีไฮไลท์ gameplay ที่ผมเล่นเองมาบรรยายให้ฟังกันด้วย แต่ว่าก่อนจะเริ่มนะครับ ผมขออนุญาตฝากคุณผู้ชมที่มีแผนจะซื้ออุปกรณ์ IT ต่างๆ ทาง advice.co.th นะครับ นับตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมกราคม คุณผู้ชมสามารถใช้โค้ด ADVXMOOF เป็นส่วนลดได้ด้วยนะ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ นึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ คราวนี้มาดูสิ่งที่ผมได้เล่นไปนะคุณผู้ชมครับ มันจะเป็นฉากทดลองที่ผมอยากเล่นเป็นตัวร้ายดูบ้าง ดูจากชุดและทรงผมการแต่งตัวแล้วมีความคล้ายโจจาก The Last of Us Part 2 ด้วยเช่นกันนะ แถมชื่อของพี่แกก็ยังชื่อว่าโจสด้วยนะครับ หรือว่าโจเซ่นั่นแหละ เอาละครับ แต่ว่าวิธีการของเราในเกมนี้ก็คือเราจะใช้ไม้นะครับไปตีเพื่อนอีกคนนึงครับ แทนที่จะทำความรู้จักนะครับ เป็นการโจมตีเลยดีกว่า ปัญหาก็คือพี่แกมีโล่ป้องกันเอาไว้ด้วยนะครับก็เลยยังโจมตีเข้าถึงตัวไม่ได้มาดูกันครับว่าเขาจะเอายังไง ไปเลยครับเฮ้ยไปหยิบขวดมาคุณผู้ชมครับ แล้วก็หลังจากนั้นสิ่งที่หมอนี่ทำก็คือไม่ได้โจมตีเรานะครับแต่ว่าเป็นการกำจัด monster หรือไม่เขาอาจจะให้อภัยเราในการเข้าไปตีเขาแบบนั้นก็ได้ ในทางกลับกันนะครับ AI อาจจะบอกว่าให้โจมตี monster ก่อนตีกันเองประเด็นก็คือพี่เขาไปหยิบหินมาแล้วก้อนหนึ่งครับนี่ไงกูว่าแล้ว เอาเลยครับตอนนี้ก็เป็นการต่อสู้กัน2คนนะคุณผู้ชมครับมาดูกันว่าความที่เราไม่สามัคคีกันเนี่ยจะนำพาหายนะมาได้ยังไงฮะ โอ้โหแค่นี้ก็ยังไม่จบนะครับปรากฏว่ามี monster โผล่มาอีกที่มุมจอแต่ว่า ตอนนี้เราต้องห่วงกับตัวเองเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าดันไปตีกันเองซะงั้น มาครับนี่นะโอ้โหเรียบร้อยคุณผู้ชมครับแต่ว่าตัวละครของผมโจเซ่ของเราเนี่ยก็อยู่ในอาการบาดเจ็บฮะ เรียกได้ว่าสถานการณ์ไม่ดีครับฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเล่นเองผมก็ไม่แนะนำให้ไปตีกันเองนะให้สามัคคีกันไว้ช่วยๆกันน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดครับ ต้องบอกว่าชะตากรรมของลุงโจเซ่ของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับผมจะทดลองขับรถชนสิ่งกีดขวางให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยว่าถ้าเราชนไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง หนึ่งทีคุณผู้ชมครับควันขึ้นแล้ว ต้องลองอีกสักทีครับว่าเราจะไปได้หรือเปล่าฮะ นี่ไงเรียบร้อยครับ เรียบร้อยก็คือ <laughs> ทั้งถนนแล้วก็ทั้งรถของเรานะคุณผู้ชมครับต้องเรียกได้ว่านี่คือจุดจบของคนชั่วที่แท้ทรูอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ในการเล่นรอบนึงของผมครับเดี๋ยวมาดูอีกอันนึงดีกว่าอันนี้จะเล่นในแนวทางที่ดีกันบ้าง ใน map แผนที่ย่อยอันนี้ผมก็จะเลือกไปที่ปั๊มน้ำมันนะครับเพราะว่าตอนนี้สภาพน้ำมันของเราเหลือแค่2 unit เท่านั้นเราคงจะไปได้อีกไม่ไกลนะครับคงจะต้องไปหาน้ำมันกันก่อน มาถึงปุ๊บเนี่ยก็บอกได้เลยว่าใจคอไม่ดีครับเพราะว่าปกติแล้วในฉากพวกนี้จะเจอ monster แค่ตัวหรือ2ตัวอย่างมากครับแต่ปรากฏว่ามาคราวนี้เจอ3ตัวคุณผู้ชมแถมยังมืดอีกด้วยเราก็ไม่รู้ว่าด้านหน้าเนี่ยจะมีอีกกี่ตัว ยังไงก็ตามนะครับผมก็ถือว่าเรามีอยู่2คนแถมอาวุธก็ครบมือแล้วด้วยตัวละครคนหนึ่งก็จะมีทั้งโล่แล้วก็มีท่อแป๊บนะครับส่วนอีกตัวแม้ว่าจะถืออาวุธได้ไม่เยอะแต่ก็ยังใช้ไม้ได้ดังนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ทรัพยากรในฉากนี้จัดการกับ monster ให้หมดก่อนแล้วที่เหลือเราค่อยไปสำรวจหาของกันอีกที ในฉากจะมีขวดน้ำมันที่ตั้งอยู่บนพื้นเนี่ย2อันแล้วก็จะมีจากเครื่องปั่นไฟด้วยอันนึงนะครับผมก็จะค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วก็เอามาเติมใส่รถให้เต็ม ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือในระหว่างที่เราพยายามทำตามแผนนะครับ monster ที่ปรากฏตัวมันจะมีไซส์ใหญ่แบบนี้โผล่เข้ามาด้วยดังนั้นเนี่ยผมก็เลยจะต้องใช้2ตัวละครเข้ามาช่วยกันครับคนนึงโจมตีจากด้านหลังส่วนคนที่มีโล่ก็เอาไว้รับการโจมตีของ monster ความยากอีกข้อหนึ่งก็คือแม้ว่าเราจะกำจัด monster ได้เยอะแล้วนะครับแต่พวกมันก็จะผุดขึ้นมาจากดินเรื่อยๆคุณผู้ชมครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรารีบจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยก็ให้รีบกลับไปที่รถนะครับแล้วก็ให้หนีออกไปจากที่นี่ในทันทีซึ่งประเด็นในฉากสำคัญในตอนนี้ก็คือเมื่อไปถึงรถแล้วก็สตาร์ทเครื่องนะครับไฟด้านหน้ารถเนี่ยมันส่องให้เราได้เห็นว่ามันมี monster ตัวใหญ่ขวางทางอยู่ปัญหาก็คือ monster ตัวใหญ่เนี่ยเราไม่สามารถขับผ่านมันไปได้ครับความคิดของผมในตอนนั้นก็คือต้องหาวิธีการให้ monster ตัวนี้เคลื่อนที่ไปที่อื่นสิ่งที่ผมทำก็คือให้คนลงจากรถคนหนึ่งนะครับแล้วก็ไปล่อให้ monster ตัวนี้ออกจากถนนถ้าว่าผมเองก็ไม่รู้ว่ามันเป็นความคิดที่ถูกต้องเป็น mechanic ที่เกมต้องการให้เราเล่นหรือเปล่าแต่ว่ามันต้องใช้ความคิดของผู้เล่นแต่ละคนนะครับว่าจะใช้กลไกของเกมที่มีเนี่ยผ่านไปยังไงซึ่งผมมองว่าจุดนี้เนี่ยแหละครับจะเป็นจุดเด่นของเกม Overland กระทั่งสุดท้าย monster ตัวใหญ่ตัวนี้ก็เคลื่อนที่ออกจากเส้นทางนะครับแล้วก็ทำให้ผมออกจากแผนที่ตรงนี้ไปได้ในที่สุด เอาละครับและนี่ก็คือไฮไลท์ gameplay ทั้งหมดนะครับที่อยากจะเอามาแชร์ให้คุณผู้ชมได้ฟังยังไงก็ตามผมก็ยังเล่นไม่ผ่านฉากแรกอยู่นะครับเพราะว่ามี monster ออกมาเยอะขนาดนี้จะให้กูผ่านไปยังไงวะเนี่ยคุณผู้ชมที่เล่นผ่านแล้วยังไงก็มาบอกเทคนิคกันหน่อยนะครับว่าผ่านฉากนี้ยังไงผมจะได้เอากลับไปเล่นบ้างเอาละครับและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอตอนนี้หวังว่าคุณผู้ชมจะชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะยังไงผมฝากกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ